ฮัลโหล ขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกล่าวต้อนรับก่อนละกันนะครับเอ่อจริงๆแล้วนะครับเราตอนนี้เนี่ยอยากจะเชิญผู้ใหญ่สักท่านหนึ่งนะครับให้มาเปิดงานที่นี่นะครับจะได้รับรู้ว่าการทำงานของสมาคมของเราเนี่ยนะครับที่เราได้รับเงินจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยนะครับ ที่พวกเรา มาเรียนเบเกอรี่นะครับนอกจากที่จะเรียนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยนะครับเรายังทำโครงการให้ท่านได้มีค่าพาหนะ นะครับหรือ มีประธานชมรมจากระนองนะครับอายุขึ้นยืนนิดนึงครับตบมือต้อนรับหน่อยครับ เพิ่งติดต่อมาเลยนะครับแล้วบอกขอมานอนที่สมาคม นะครับอย่างนี้เราก็ยินดีต้อนรับนะครับให้มานอนที่สมาคมเนี่ยพยายามเปิดกว้าง คือทำเป็นที่พักให้กับพวกเราได้ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนโรงแรมนะครับแต่ก็มีห้องน้ำ นะครับมีห้องพักให้อย่างดีติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับ อย่างนี้ก็สามารถมาร่วมได้นะครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้ค่าพาหนะอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นยุค New Normal นะครับแล้วก็เรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังไม่หมดก็อยากให้พวกเราเคร่งครัด ในการใส่หน้ากากนะครับช่วยดูแลน้องๆด้วยนะครับเพราะว่า แล้วก็มีการตรวจวัดไข้นะครับเราอยากให้พวกเราเข้ามางานที่นี้เนี่ยนะครับได้ผ่านขั้นตอนการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่าการที่เราขอเงินโครงการตรงนี้มาเนี่ยนะครับเรามีข้อหนึ่งที่จะต้อง ปฏิบัตินะครับให้ถูกต้องนะครับตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้พวกเรานะครับได้ที่สำคัญสุดคือให้ได้ความรู้นะครับ นำกลับไปใช้แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ โครงการเนี่ยนะครับผมเน้นมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยคนที่จะมาสมัครเรียนเนี่ยเราจะต้องสัมภาษณ์ก่อน นะครับทุกทีเนี่ย ใครอยากมาเรียนอพอลงชื่อปุ๊บไม่เคยเห็นค่าหน้าตาเลยนะครับใครลงก่อนได้ก่อนหมดโควต้าก็ไม่ได้มาอะไรเงี้ยนะครับแต่นี่เราไม่ใช่ละนะครับเราจะต้องคัดเลือกก่อนนะครับดูว่าลูกของคุณปฏิบัติได้ไหม คนที่มาเรียนเรียนแล้วไปต่อยอดทำอะไรหรือเปล่านะครับเราไม่อยากให้มาเรียนแล้วก็ทิ้งเปล่าไปเฉยๆนะครับ อันที่สองก็คือนอกจากอันนี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้ที่คุณปุ้ยพูดถึงก็คือเราจะขยายโครงการ นะครับเปิดโอกาสให้มากขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ย หลายโครงการที่สมาคมเขียนโครงการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการผู้นำโครงการสมัชชานะครับหรือโครงการ ฝึก มาตรฐานองค์กรต่างๆนะครับหรือแม้แต่สายใยรักนะครับที่เราจะลองเขียนเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยนะครับก็ยังจัดอะไรไม่ได้ก็จะจัดได้ประมาณนี้ไม่เกินยี่สิบคนไม่เกินสามสิบคนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแตกย่อยเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น เราจะได้เรียนเนี่ยอาหารที่หลากหลายมากกว่า ถึงแค่ยี่สิบหกกุมภานะครับเราจะมีไปถึงรุ่นที่สอง แล้วก็ไปถึงมีนาอาจจะยาวถึงเมษาพฤษภาเลยนะครับ ก็ขอประกาศเลยนะครับถ้า
หนึ่งหกศูนย์แปด
บุคคลท่านไหนนะครับที่อยากจะ ทำงานจิตอาสา มาสอนให้ผู้ปกครองและเด็กของเราทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นอาหารเป็นอะไรแล้วแต่แต่ผมเน้นย้ำเลยนะครับว่า จะต้องมาเรียนแล้วไปประกอบอาชีพได้ ทำง่ายขายคล่อง และเป็นที่ต้องการของตลาดจริงๆนะครับคือได้จบออกไปแล้วเนี่ย นอกจากจะมีประกาศนียบัตรให้แล้วนะครับก็จะได้วิชาชีพติดตัวไปนะครับ ก็ หลายเรื่องนะครับที่ตอนนี้ทางสมาคมนะครับพยายามที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีอาชีพมากมายหลากหลายนะครับแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย อีกอันหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเรื่องการแสดงความสามารถของเด็กนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ เป็นที่รู้จักแล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายมากขึ้นนะครับเดี๋ยววัน พุธที่จะถึงนี้เราก็จะมีโครงการกีฬานะครับเปิด ในวันพุธนี้ที่จะถึงนะครับจะมีหลากหลายมากมายนะครับที่เราจะส่งเสริมให้กับเด็กของเราก็ขอให้เราติดตามทางเพจของสมาคม นะครับซึ่งเราจะทำการ คัดเลือก แล้วก็ประกาศว่ามีงานอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอให้พวกเราตบมือต้อนรับนะครับกรรมการนะครับ แม่เสือนะครับอ่านะครับวันนี้มาเป็นเกียรติในงานให้กับเรา ครูโสนะครับที่ปรึกษาของเรานะครับจะได้รู้จัก แล้วก็เมื่อกี้แม่อันนะครับที่เป็นกรรมการของเราท่านหนึ่งนะครับ รวมถึงผู้อำนวยการของสมาคมเราครับคุณกุ้งนะครับอ่า เวลาเราติดขัดเรื่องอะไรก็จะได้ติดต่อได้นะครับรวมถึงน้องๆนะครับสมาคมนะครับมีทั้งเสื้อน้ำเงินแล้วก็เสื้อสีส้มนะครับที่กำลัง ถ้าท่านสงสัยห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะครับ จะต้องเดินได้ตรงไหนบ้างรถจอดตรงไหนนะครับติดต่อได้ตลอดเวลานะครับเราจะบริการพวกท่านให้อย่างดีที่สุดนะครับก็อยากจะเปลี่ยนลุค นะครับเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ของสมาคมก็คือต้อนรับพวกเราทุกคนนะครับพวกเรามาแล้วรู้สึกอบอุ่นนะครับเป็นกันเองนะครับเหมือน ญาติพี่น้อง นะครับร่วมกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่จะต้องขาดไม่ได้คือกุ๊กทั้งสี่ท่านนะครับเชฟนะครับขอตบมือดังๆด้วยนะครับ ที่จะมาถ่ายทอดความรู้อ่าขอเชิญแนะนำตัวนิดหนึ่งครับเอาไมค์หน่อยครับเชิญข้างหน้าเลยก็ได้ครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับ
นิทการนิธิฉัตรคณานนท์นะคะ อุค่ะ
ชื่อถ้าจะเรียกเรียกอะไรครับ
อุค่ะ
เชฟอุนะอ่าได้เชฟอุนะครับ
ค่ะ
ค่ะปิยมนต์ เอื้อมนัสกุลเชฟนกค่ะ
เชฟนกนะครับ
กวินาโลหิตแก้วแก๊ปค่ะ
คุณแก๊ปนะครับ
ธัญพัฒน์ทองประดิษฐ์คุณตาค่ะ
โอเคครับนะครับ ก็ทั้งสี่ท่านนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้นะครับแล้วนอกจากที่จะความรู้ตรงนี้เนี่ยนะครับเรายัง ขอให้เชฟเนี่ยช่วยขยายโอกาสให้กับพวกเรานะครับจะมาเป็นจิตอาสาในการที่จะสอนเพิ่มเติมนะครับให้กับพวกเราในรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกนะครับเราก็พยายามที่จะให้มี ไหนๆเราได้โครงการมาแล้วเนี่ยผมอยากให้ไม่ใช่ว่าพอเราได้เงินโครงการมาปุ๊บทำแล้วก็ให้มันจบไปในโครงการเดียวนะครับแต่เราคิดว่าเราอยากจะต่อยอดนะครับขยาย โอกาสให้มากขึ้น แล้วเราใส่เงินสมาคมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้ ให้มันมี บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอนะครับที่จะรอเงินของโครงการอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็จะใช้เงินของสมาคมอีก ห้าแสน บาทนะครับเพื่อมอบให้กับทุกชมรมของสมาคมนะครับเพื่อไปใช้ ในการ ต่อต้านเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับในชมรมต่างๆอาจจะเอาเงินไปช่วยซื้อของไปเยี่ยมเยียนสำหรับ คนติดเตียงนะครับของกลุ่มเด็กสติปัญญาก็ได้ หรือจะไปซื้อเจลซื้อหน้ากากอะไรก็อิสระเลยจะทำอะไรแล้วแต่นะครับเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้เราจะโอนเงินให้กับชมรมเพื่อไปขยายจากทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเราตบมือดังให้กับเชฟทั้งสี่ท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ นะครับก็วันนี้ขอกล่าวต้อนรับนะครับเราจะได้รู้จักสมาคมของเรานะครับถ้าใครยังไม่รู้จักของสมาคมเราอ่านที่ป้ายนี้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วสมาคมเราเป็นสมาคมที่เก่าแก่มากนะครับ นะครับตั้งตั้งแต่พศหนึ่งแปด กี่ปีแล้วครับ สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับถือว่าเป็นสมาคมที่นะครับ เรียกว่า ตั้งมาเนิ่นนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเป็นสมาคมแม่ที่ดูแลพวกเราอย่างดีนะครับ อันดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณอันเนาะที่จะกล่าว ต้อนรับวิทยากรของเรานะครับนอกจากที่เราจะสอนให้พวกท่านได้ ความรู้เรื่องอาหารแล้วเนี่ยเรายังเชิญวิทยากรนะครับซึ่งท่านก็ นะครับ ถ่ายทอดนะครับความเป็นผู้นำนะครับอบรม หลายๆเรื่องเลยกับพวกเราแต่วันนี้จะมาบอกให้พวกเราว่าหลังจากที่ท่านเรียนไปแล้วเนี่ยท่านจะไปใช้อย่างไรนะครับงั้นช่วงจากนี้ไปนะครับ อยากให้พวกเราตั้งใจฟังให้ดีนะครับก็ขอกล่าวต้อนรับเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณสุชาติ โอวาทวรรณสกุลนะคะนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญวิทยากรนะคะดรพิพัฒน์พลเพชรเที่ยงค่ะ ขอเชิญค่ะ
โอ้สวัสดี ทุกๆคนเลยเนาะสวัสดีทุกท่านที่อยู่ตรงนี้เลยนะวันนี้ก็ ขออนุญาตแนะนำตัวเอาชื่อ ชื่อจริงก็ยากเนาะชื่อเล่นก็จำไม่ได้ใช่ป่ะ ขออนุญาตเปิดไมค์นะเด็กกลัวไม่เห็นหน้าแล้วเราจะไม่เข้าใกล้ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ปทุมเนาะบ้านผมอยู่มหาชัย เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์สิบเก้าไอ้สิบเก้าใช่ไหมมันเป็นยังไงป่วนกันทั้งจังหวัดอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวผมดรพิพัฒน์พลเพชรเที่ยง นะชื่อชื่อเล่นในวงการชื่ออาจารย์ปีเตอร์ชื่อบ้านนอกชื่อดรปื๊ด มันคล้ายกันหน้านะ มันคล้ายกันหน้าจริงๆนะอันนี้เดินทางมาจากระนองเลยใช่ปะข้ามวันข้ามคืนใช่ปะมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อ่าเมื่อเมื่อวานตอนสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มแล้วไปนอนที่ไหนครับ
เอ่อคืนนี้ตั้งใจจะมานอน
ไม่มาคืนเนี้ยมาคืนนอนบนรถบนรถทัวร์เย็นนี้นอนที่ที่นี่ยินดีต้อนรับนะครับมาแล้วนี่ขวัญใจเราโอ้โหพอถึงเวลาปุ๊บลงจากรถทันทีนี่ธรรมดาจริงๆก็ขออนุญาตแล้ววันนี้ก็มาแบบแนะนำให้พวกเรารู้จักเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ปกครองและก็บุตรของเรา หลายๆท่านก็จะรู้ว่าบุตรของเราเป็นคนพิเศษนะเราก็ต้องพัฒนาและก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เขาทำงานร่วมกับเราแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำเนาะ อย่างนี้วันนี้ในโครงการที่เป็นโครงการ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย เบเกอรี่เนาะเบเกอรี่แต่ถ้าในในภาษาของเราก็เรียกว่าการเรียนทำขนมอบเบเกอรี่นะครับทีนี้ทั้งหมดยังมีตั้งเกือบสิบอย่างเนาะสิบอย่าง ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพ นะวันนี้ถ้าดูแล้วสิบอย่างลองดูสิครับว่าเราอยากทำอะไรให้เก่งสุด วันนี้เนี่ยตอนนี้มีแซนด์วิชนะแซนด์วิชอย่างนึงละบ่ายจะเป็นเค้กกล้วยหอมใช่ปะบ้านใครปลูกกล้วยหอมบ้างครับ มีไหมเน่ายัง <laughs> กล้วยหอมต้องเอาแบบงอมแล้วเน่า <laughs> มันถึงจะอร่อยเดี๋ยวผมกลับไปเย็นนี้เดี๋ยวผมก็ทำเพราะว่าผมก็ทำขนมอยู่แล้วรับสอนด้วยพร้อมนะครับอ่ะวันนี้เราคุยกันแบบสบาย อยากจะให้ผู้ปกครองนะทุกท่านเนี่ย เข้าใจว่ามันมีทั้งหลายๆหน่วยงานที่ช่วยเราภาครัฐภาคเอกชนก็มาช่วยอย่างอันนี้เป็นภาครัฐหรือเอกชนเนี่ย สมาคมเนี่ย นะ เป็นเอกชนผสมเนาะก็คือมีงบประมาณเนี่ยช่วยให้เราอ่ะ มาฝึกฝีมือทำความสามารถกลับไปนะครับอย่างในเรื่องของกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย ถ้าถ้าเราเป็นอยู่ในกลุ่มนี้เราต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ผู้พิการทำงานได้ไหมครับ ได้เนาะทำงานได้และในประเทศไทยอ่ะมีผู้พิการเยอะ พอทราบไหมครับว่าประมาณเท่าไหร่ อ่าห้าหลักหรือหกหลักดี เกือบเกือบหกหลักแล้วแปดหมื่นกว่าคนแล้วและแปดหมื่นกว่าคนเนี่ยสถานประกอบการเขาก็ว่าจ้างตามกฎหมายนะยังมีพระราชบัญญัติเนี่ยคุ้มครองอยู่ว่ารับเข้าทำงานได้แต่โดยเนื้อแท้จริงเนี่ยผู้ประกอบการเองเนี่ย
ไลฟ์เป็นช่วงๆไป แล้วก็ตัดเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆ
ก็จะมีสถานที่จัดวางต่างๆอะไรเงี้ยไม่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้พิการ
มันเวลาตัดตัดเป็นช่วงๆไปช่วงเปิดช่วงพูดช่วงอะไรเงี้ย
ในบางในบางเรื่อง
ใช่ปะ
ฉะนั้น
ไลฟ์เป็นช่วงๆไลฟ์
คนที่เข้าไปทำงานในสถานประกอบการปัจจุบันเนี่ยมีอยู่แค่ครึ่งเดียวเอง
ไงไลฟ์เป็นช่วงเปิดใช่ปะ ไลฟ์เอา
ก็ไม่เยอะเนาะ
เปิดตรงตรงตรงเนี้ย
และอีกครึ่งนึงไปไหนครับ
ก็ต้องหลบไลฟ์ทั้งหมด
เราก็ต้องเอามาฝึกอะไรครับฝึกฝีมืออยู่กับพ่อกับแม่กับผู้ปกครองอันนี้ก็จะทำให้เราอยู่กับเขาอย่างมีความสุขให้ได้ก็คือการสร้างกิจกรรม
ให้พี่ตุ๊กตัด สั้น พ่อบอก
นะอย่างผมก็มีมีมีน้อง มีหลานมีเหลนโหลนแล้วเนาะ คิดว่ามีหลิวยัง ไอเราไม่เรียกยายหรอกเราเรียกพี่เนาะ นะ พี่ถึงหลิวยังมีหลิวยัง
ยัง
ลูกมีไหม
มี
มีแล้วหลาน
หลานมีลูกแล้วใช่
หลานเหลน
ยังไม่
แสดงว่าลูกเนี่ย ไม่หล่อไม่สวย ของผมนะลูกหลานเหลนโหลนหลิวห้าขั้นเลยเนาะ เยอะไหม คิดว่า หลานคนโตนะ ไม่ใช่หลานคนโต หลานเหลนนะเหลนคนโตอยู่ม หกอ่ะ เรายังคิด